สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองใช้ Svelte นะครับ Svelte ตัวนี้มันเป็นตัวพัฒนาโปรแกรมบนเว็บนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้านี้ ตัว Svelte เนี่ยหน้าเว็บจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องมีโปรแกรมที่ต้องติดตั้งคือ Git เราเลือก Git for Windows ก่อนนี้ใช้ Windows ฮะแล้วก็ใช้ Node.js เลือกเป็น LTS นะ Long Term Support นะแล้วก็ลง Visual Studio Code เลือกเป็นแบบ 64 bit user หรือ System Install ก็ได้ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดู ก็หลักๆก็คือติดตั้งแล้วก็เน็กไป เดี๋ยวอธิบาย Svelte ตอนขณะติดตั้งนะครับ เพราะติดตั้งมันไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ตัว Svelte เนี่ยใช้เขียนโปรแกรมบนเว็บ บางทีเขาเรียกว่า Web Application Framework อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่ามันก็มีหลายตัวพวกReact พวก Vue หรือว่า Angular เพียงแต่ตัวนี้มันจะไม่เชิง Framework มันเขาเรียกเป็น Compiler ใช้ในการแปลงจากโค้ดที่เราเขียน จากเขียนเป็น JavaScript เนี่ยฮะเป็น JavaScript เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า JavaScript ในเวอร์ชันที่เราเขียนมันจะง่ายกว่ามากๆนะ ก็ตรงนี้ผมลองเอามาสอนนักเรียนโดยที่ให้ ใช้ตัวนี้เลย เพราะว่า JavaScript จริงๆ สอนให้ใช้พื้นฐานนี้ยากมากนะตัวนี้ก็จะช่วยลดเวลาแล้วทำให้เกิด โปรแกรมอะไรขึ้นมาได้เห็นชัดเจนกว่า นะครับ แล้วก็สมัยนี้ไม่มีใครเขียน JavaScript กันเพียวๆแล้วก็คือต้องผ่าน framework หมด เดี๋ยวมาดูฮะ เราต้องเรียก command line ขึ้นมาหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวผมเก็บไฟล์ไว้ที่ไดรฟ์ D นะฮะโฟลเดอร์ Svelte บางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดการใช้ command line ก็มาสร้างโฟลเดอร์โดยใช้ผ่าน Windows ก็ได้ แต่นี่ผมจะแสดงแบบ command line ดูไปที่ไดรฟ์ D cd Svelte ดูไม่มีไฟล์เลยที่ผมลบทิ้งไปแล้ว copy command line ตรงนี้มา แปะแล้วกด enter ผมเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์นิดนึงเป็น Svelte Test นะครับ ตัวนี้จะทำการดาวน์โหลด template มาต้นแบบนะข้างในก็จะมีโค้ดที่พร้อมจะพัฒนาแล้ว เราใช้ Visual Studio Code ก็พิมพ์ code dot ก็คือเปิดโฟลเดอร์นี้ ก็อาจจะถาม trust หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตอบตกลงไปสำหรับคนติดตั้งครั้งแรกมันอาจจะขึ้นว่าให้ติดตั้ง recommend extension ให้ทำไป ตรงนี้ก็จะมีโค้ดนะโค้ดของมันจะมีโค้ดอยู่เบื้องหลังเยอะพอสมควรแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจนะแค่บอกว่ามันมีตัวตนอยู่ แต่สิ่งที่เราแก้จริงเราไม่ต้องมายุ่งตรงนี้แพ็กเกจนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราจะติดตั้ง library ตัวไหนบ้าง ใน src สิ่งที่เราต้องมาเขียน จะมี App.svelte ตรงนี้ที่ไฟล์ HTML อยู่ส่วนตัว main.js ก็จะเป็นตัวโค้ดอยู่ เดี๋ยวเราเปิด terminal ฮะ เรามาโผล่ที่โฟลเดอร์ Svelte test เลย แล้วก็เนี้ยเขาให้ cd โฟลเดอร์ของเรา นี่ cd แล้วก็สั่ง npm install หลังจาก npm install เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ พอติดตั้ง ตัว npm install จะติดตั้ง library ที่จำเป็นในการพัฒนาซอฟต์แวร์ลงมาตรงนี้ แล้วก็ npm run dev จะรันเว็บเซิร์ฟเวอร์เอาไว้สำหรับการพัฒนาอย่างเดียวนะฮะ ก็เราสามารถดูผลได้ว่าเราแก้ตรงนู้นตรงนี้แล้วหน้าเว็บเราเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะhello world ตัวนี้ก็เป็นหน้าเว็บที่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะฮะโค้ดของเราเป็นยังไง ขอปรับหน้านิดนึง ก็เปิดหน้าโค้ดอันนึง แล้วก็หน้าของเว็บอันหนึ่งให้ดู ตรงนี้มันใน main.js เนี่ยมันมี pass parameter ชื่อ name นะฮะ pass คำว่า world ไป ถ้าเราเปลี่ยนเป็น my world หน้าเว็บก็เปลี่ยนทันที ถ้าเราเซฟแล้ว ก็พัฒนาผ่านตัวนี้ก็จะง่ายกว่ามานั่งแก้โค้ดแล้วก็reload นะฮะ โดยที่ตัวนี้จะใช้หน้าโค้ด HTML จากตรงนี้ใน App.svelte เป็นไฟล์ของมันนะครับ ถ้าดูดีๆฮะเนี่ย prop นี่เราเดี๋ยวเราไม่ใช้ผมลบทิ้งไปก่อน แล้วพอลบทิ้งเป็น undefined เห็นมันมีบล็อกบล็อก script บล็อก main แล้วก็บล็อก style ตัวนี้ก็เป็นบล็อกของโปรแกรม เดี๋ยวเราลบให้เกลี้ยงนะเดี๋ยวเริ่มพัฒนาใหม่ จากว่างเปล่านะอันแรกที่ต้องทำคือสคริปต์บล็อกสคริปต์ต่อไปก็เป็นบล็อกของ main จะเป็น HTML ของเรา ก็เดี๋ยวเราก็เขียนโปรแกรมในสคริปต์แล้วก็เขียน HTML ใน main นะครับ เขียนไป hello พอเซฟปุ๊บขึ้นเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนของสคริปต์เนี่ยเดี๋ยวลองใส่ตัวแปรหนึ่งตัว ตัวแปรชื่อ name แล้วเซตคำว่า name มีคำว่าอุ้มอยู่ แล้วก็เวลาใช้โค้ด HTML JavaScript ใน HTML ให้ใส่เครื่องหมายปีกา 2 อัน เราก็ไอ้นี้โปรแกรมง่ายๆขึ้นมาแล้ว เอาข้อความมาแสดง ก็เดี๋ยวลองทำอีกแบบนึง สมมติอันนี้เป็น object object จะประกาศ object แบบนี้มีปีกา แล้วก็มี property ของมัน object ก็คือวัตถุ วัตถุอาจจะมี property หลายอย่างผสมกัน เช่นมีชื่อ มีเพศ แต่ว่าผมขอเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะฮะ คือ object ก็คือวัตถุ ตรงนี้มันคน เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมจัดหน้านะฮะ เราสามารถจัดอย่างนี้ก็ได้จะได้ดูง่ายขึ้น หรือว่าคลิกขวา มันจะมี format document เดี๋ยวมันจะจัดให้ เซฟปุ๊บ แค่จัดให้มันสวยฮะ ไม่มีผลต่อการแสดงผลอยู่แล้ว เมื่อกี้ที่บอก recommend extension นะฮะ พอเราติดตั้งแล้วอ่ะ เราตอบตกลงไปจะติดตั้ง อันนี้ผมติดตั้งไปแล้ว มันจะติดตั้งยกตัวอย่าง Svelte ตัวนี้ extension เพื่อให้มันรู้จักไฟล์ .svelte มันจะได้ทำเขาเรียก syntax highlight อย่างที่เราเห็นนะที่โค้ดมันจะมีเป็นสีๆใช่ไหมครับ ปิดไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา object เนี่ยมาใช้งาน ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น human กันนะฮะ เอาเป็น human เวลาใช้งานคือ human จุด property human จุด name หรือ human จุด gender วิธีการใช้ตัว object แค่นี้เอง จริงๆก็เหมือนตัวแปรชุดของตัวแปรหลาย ๆ ตัวรวมกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นแค่เซตค่าตัวแปรแล้วเอามาแสดงง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองทำอะไรบางอย่าง เช่น รับค่าที่เราป้อนเข้าไป แต่กรณีของ HTML เราจะรับค่า input เราก็จะมีเขาเรียก input เนี่ยนะครับเป็นการเป็นเหมือน อยู่ในฟอร์มกรอกลงไป เราใช้คำว่า bind value แปลว่าเราให้ตัวนี้มันลิงก์กับตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับ เดี๋ยวเอา name กลับมาใช้ก่อน ตอนนี้ถ้าตัวแปร name เปลี่ยน ตัวแปรใน text box นี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ยกตัวอย่างเราเซตค่าอุ้มไว้ตอนแรก ไอตัวแปร name เปลี่ยน หรือเรามาเซตค่าใน text box ตรง name เป็นสรวิทย์ประสิทธิ์ก็ ตัวแปร name ก็เปลี่ยน นี่คือการใช้เรียก binding ของภาษา มันจะทำให้ง่ายขึ้นมาก ต่อไปเป็น array นะฮะผม array นี่คือเป็นชุดของตัวแปรวางติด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 กันนะ ยกตัวอย่าง fruit ประกอบไปด้วยข้อความหลายๆหลายๆแบบติดกัน ก็คือ apple banana orange melon เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็เป็น list รายชื่อของผลไม้ fruit มี s นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารายชื่อผลไม้ตัวนี้มาแสดง ก็ สำหรับคนที่มาทำตรงนี้ต้องเขียนโปรแกรมมาเป็นบ้างนิดหน่อยจะมีพวก loop หรือเงื่อนไข เดี๋ยวผมทำบล็อกของมัน อย่างที่บอกเราแทรกโค้ด เราจะต้องมีเครื่องหมายปีกานะครับ เรามาดูใน example ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะมาดูวิธีการใช้ แนะนำให้เข้ามาดูเลยนะฮะใน example ก็เดี๋ยวลงมาล่างๆนะจะมีเกี่ยวกับเรื่องการใช้ if หรือว่าการใช้เป็น loop เดี๋ยวลองดูนะฮะ if block เห็นไหมครับ if else each block each นี่ก็คือเป็น loop ยกตัวอย่างมันมี object เป็นแมว แล้วก็ดึงมาแมว แมวมี s นะออกมาเป็น ชื่อและ id ของมัน เดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีการใช้ก็ each แล้วก็ตามด้วย array as fruit ไม่มี s นะครับ เอาจาก fruit มี s มาใส่ fruit ไม่มี s แล้วก็อันนี้ปิดด้วย each เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำ tag HTML คือ UL ฮะ UL คือ unordered list แล้วก็ใช้ tag li เป็น list ของรายการผลไม้นะครับ ก็อันนี้ต้องรู้ grammar การใช้บ้างนี่ฮะ ใช้ UL เสร็จแล้วเอา loop ใส่ข้างใน ใช้ each เนี่ยฮะยัดไว้ข้างใน แล้วก็ ตัวที่มันคล่อมอยู่จะเป็น li นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ li เสร็จแล้วใช้ fruit นะครับ คือเราดึง fruit มาทีละตัว แล้วก็เอามาแสดงในแท็ก li มันก็จะสร้างขึ้นเป็น list ออกมานะ แค่นี้ง่ายๆโผล่มาแล้วจาก list รายการผลไม้ เอามาแสดงได้ สำหรับนักเรียนก็คือต้องพิมพ์ตามนะ จริงๆไม่มีอะไร ถ้ายังไม่คุ้นเคยพิมพ์ตามอย่างเดียว เดี๋ยว ทำให้กระชับนิดนึง ผมมีปุ่ม ผมจะดูว่าที่การใช้ปุ่มจะกดปุ่มยังไง ใช้ on click นะฮะ on click เสร็จแล้วตรงที่เป็นโค้ด เดี๋ยวผมจะใช้เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือชุดรวมของคำสั่งทีละแต่ละบรรทัดนะฮะ เอารวมเป็นคำสั่งเดียวกันให้หมด เดี๋ยวลบ object นี้ไปก่อนไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะทำฟังก์ชันแล้วชื่อ add fruit แต่ว่าผมเอาแค่ add พอจะได้สั้นๆ ฟังก์ชันชื่อ add จะเพิ่มรายชื่อผลไม้ลงไป add fruit ก็คือเราจะต้องเอา array ตัวนี้มาเพิ่มโดยใช้ method ชื่อ push นะฮะ แล้วก็ใส่ name ลงไป ก็ชื่อที่เราป้อนนะฮะ มันจะยัดเข้าไปใน array ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตรง on click แล้วก็ใส่ add เฉยๆก็พอ อันนี้มันจะบังคับให้ใส่เครื่องหมายคำพูดด้วย อ่ะ เดี๋ยวใส่เครื่องหมายคำพูดคร่อมมันหน่อย แต่อย่างน้อยตรงโค้ดโปรแกรมนะ add มันเป็นฟังก์ชันเราต้องอยู่ในปีกา อ่ะ save ตรงนี้เครื่องหมายบวกเนี่ยพอกดแล้วมันจะบวกเข้าไปนะตอนนี้ยังไม่บวก มันมีปัญหาอีกหนึ่งคือเราต้องทำการเซตค่าตัวแปรอีกรอบหนึ่งเพื่อบอกมันว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงมันจะได้ refresh หน้า แต่ว่ามันมีคำว่าอุ้มอยู่แล้วมันก็ขึ้นออกมาเยอะแยะ เดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งแทนที่จะใช้2บรรทัดนั้นเรารวบเหลือบรรทัดเดียว ตัว fruit เนี่ยเท่ากับจุดๆเนี่ยแปลว่าแกะออกมา fruit มี s แกะ array ออกมาใส่ใน array อีกที แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า name นะครับ อันนี้เป็น grammar อีกแบบหนึ่งฉะนั้นพอเราเพิ่มข้อความไปแล้วก็ add ไปได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้อันอื่นนะ เช่นใช้ if if else มา test กันวิธีการใช้นิดหน่อย อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาเหลือแค่นี้นะจะได้ไม่ยาวมาก ปุ่มนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าบางทีถ้าอุ้มเนี่ยมันออกมาก็ซ้ำฮะเราควรจะลบทุกครั้ง แต่ตอนลบมันว่างๆอ่ะผมอยากให้มัน disable อยู่ ถ้าเราใช้ disable เนี่ยปุ่มมันจะเป็นเทาๆ กดไม่ได้ ถ้า disable เป็น true เนี่ยปุ่มจะไม่ทำงาน ถ้า disable เป็น false ปุ่มจะทำงาน อันนี้ผมเซฟให้ดูว่าลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเงื่อนไขอะไรสักอย่าง เงื่อนไขของมันก็คือ not name ก็คือว่าถ้า name มันไม่ว่างเนี่ย ก็ถึง <laughs> ถ้า name มันว่างถึงเป็น disable แล้วก็ reset ค่า name ใหม่ พอพิมพ์ไปปื๊ดแล้วก็กด add ปุ๊บ แล้วก็ reset เพิ่มใหม่ อันนี้ก็จะดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับ แนะนำครับวิดีโอนี้มันเร่งความเร็วหน่อย เราก็หยุดดูได้ เดี๋ยวจะให้ดูฟีเจอร์อันหนึ่งซึ่งมันดีมากเลยสำหรับการใช้พวก framework ต่างๆ เนี่ย เนื่องจากถ้าเขียน JavaScript หรือ HTML ธรรมดามัน reuse ไม่ได้ เดี๋ยวจะดูวิธีการเอามาใช้ใหม่ reuse นะฮะ ผมทำชื่อว่า fruit list ขึ้นมา .svelte นะฮะ ทำขึ้นมาปุ๊บแล้วผมก็จะ Copy จากตัวเมื่อกี้ copy ไปทั้งปึกเลยฮะเอาไปใส่ใน fruit list ตัวนี้จะเอามา reuse มาใช้ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำได้ แล้วจะ pass parameter เป็น array ตั้งต้นของมัน ตอนนี้ผมเซตตั้งต้นเป็นว่างๆก่อน แล้วใช้คำว่า export let fruit แต่ว่าตัวแปรนี้มาจากข้างนอก ตรงนี้ App.svelte เขียนใหม่เลยฮะ ก็ทำเหมือนธรรมดา แต่เราต้อง import มาก่อน import fruit list มาจาก เดี๋ยวต้องใส่ นี่เป็นผิดนะ เดี๋ยวใส่ปีกาไม่ใช่ใส่ข้อคำพูด แล้วก็ตามด้วย dot slash fruit list ก็คือเอาไฟล์นี้มาใช้ แล้วหลังจากนี้ก็พิมพ์ HTML ธรรมดา แต่แล้วเราแทรก component เขาเรียกอะไร component ที่เราเอามา reuse มาใช้ซ้ำชื่อว่า fruit list เราก็ใส่เหมือนแท็ก HTML ธรรมดา สังเกตมันจะเป็นตัวใหญ่นะ เราจะได้รู้ว่ามันคนละตัวกัน แล้ว pass parameter name ไป เมื่อกี้เรา export fruit ไม่ใช่ name โทษครับ เรา export fruit แล้วก็เราก็ใส่ค่าตั้งต้นให้มัน เนื่องจากมันเป็นโค้ดเราก็ต้องใส่ตัวนี้โอเคเราก็ pass array ให้มัน array of เดี๋ยวเปลี่ยนคำนิดนึงจะได้รู้ว่าคนละตัวกันภาษาไทยแล้วฮะเป็นกล้วย ส้ม อย่างอะไรดีอะ Apple นะครับ ตัวนี้ก็เป็น list ตั้งต้น แล้วหลังจากนั้นเราลองใช้งานนะเหมือนเดิมนะแล้วก็ใช้งานได้ จะเห็นว่าตัวนี้เอากลับมาใช้ซ้ำได้ทำให้การพัฒนาเว็บมันเร็วขึ้นมากๆเลยครับ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการเริ่มต้นเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ